สวัสดีครับ พี่ชื่อเอิร์ธภาคโทปีสองห้องเจ็ดนะฮะ วันนี้พี่ไม่โดนไทยท้ามาหรอกแต่ จะเป็นตัวอย่างทำกิจกรรม ไม่มีอะไรมากอยากบอกรัก G เจ็ด challenge นะครับ ก็พี่ก็อยู่ห้องนี้มาตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วเนาะแต่ถ้าอยู่มาตั้งแต่มัธยมก็คงจะไม่ใช่ละ เออ อ่ะไปดูตัวอย่างกันเลยแล้วกันนะฮะ ไม่มีอะไรมากแค่อยากบอกรัก G เจ็ด รักห้องเดียวด้วยไม่นอกใจด้วย รักนะ ไม่มีอะไรมากแค่อยากบอกรัก G เจ็ด เซเว่น รักคนเดียวไม่เคยนอกใจฮะเข้า G เว่นแป๊บ ไม่มีอะไรมากแค่อยากบอกรัก G เจ็ด รักห้องเดียวด้วยไม่นอกใจด้วยนะฮะ พี่ขอท้าต่อเลยนะไอเนทภาคออโต้ แนนภาคไอที แล้วก็ ไอพีมภาค power สุดท้าย ไอบอสภาคโทด้วย โอเคนะทำต่อนะ ไม่เล่นแล้วนะ ขอบคุณครับ